สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ก็มาพบกับคุณครูแหม่มอีกแล้วนะคะ เด็กๆ คะ เด็กๆ รู้ไหมคะว่าวันนี้คุณครูแหม่มจะมาสอนเรื่องอะไรคะ เด็กๆ ลองทายสิคะ ถูกต้องแล้วค่ะ วันนี้นะคะคุณครูก็จะมาสอนหน่วยแรงและพลังงานค่ะ เอ๊ะ มีใครรู้บ้างไหมคะว่าแรงและพลังงานคืออะไร เด็กๆยังไม่รู้ใช่ไหมคะ ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มเรียนกันเลยค่ะ
แรงคือการกระทำต่อสิ่งของด้วยวิธีการต่างๆนะคะ เช่น การกระโดด การตี การโยน ยังไม่หมดนะคะ ยังมีการวิ่ง การผลัก และการดึงด้วยค่ะ ต่อมาเป็นแรงที่ทำให้เกิดเสียงนะคะ เด็กๆมาดูกันเลยค่ะว่ามีอะไรบ้าง มีการเป่าค่ะ การตี การดีด และการสีค่ะ แรงที่ทำให้เกิดเสียงพวกนี้นะคะ ก็จะทำให้เกิดเป็นเสียงดนตรีนะคะ เช่นการตีกลอง ต่อมาเป็นแรงที่ทำให้สิ่งของเคลื่อนที่ได้นะคะ มีอะไรบ้างเด็กๆมาดูกันเลยค่ะ ใบพัดหมุนนะคะ เด็กๆเคยสังเกตไหมคะว่าที่บ้านของเด็กๆพัดลมนะคะ จะมีการหมุนเป็นการเคลื่อนที่ค่ะ แล้วก็ลูกบอลกลิ้งนะคะ เวลาที่เด็กๆเตะบอลนะคะ ลูกบอลก็จะกลิ้งเป็นการเคลื่อนที่ของลูกบอลค่ะ แล้วก็เวลา เด็กๆขี่ จักรยานยนต์ ปั่นจักรยานหรือว่าขี่รถยนต์นะคะ ล้อของรถยนต์ก็จะหมุน ล้อของจักรยาน ล้อของมอเตอร์ไซค์ก็จะหมุน แบบนี้ก็เรียกว่าการเคลื่อนที่ค่ะ แรงที่ทำให้เกิดการเคลื่อนที่ได้นะคะ ต่อมาคุณครูจะพาเด็กๆมารู้จักพลังงานค่ะ แหล่งพลังงานนะคะ พลังงานคือแสงและไฟฟ้าที่ได้มาจากพลังงานน้ำ พลังงานลม และพลังงานจากแสงอาทิตย์นั่นเองค่ะ พลังงานจากดวงอาทิตย์ทำให้เกิดความร้อนและยังทำให้เกิดแสงสว่าง สามารถมองเห็นสิ่งต่างๆรอบตัวได้ และพลังงานความร้อนจากดวงอาทิตย์ยังสามารถนำมาผลิตเป็นไฟฟ้าได้นะคะ พลังงานลมเป็นพลังงานจากธรรมชาติ เป็นการทำงานจากกังหันลมนะคะ ที่สามารถผลิตเป็นกระแสไฟฟ้าใช้ในครัวเรือนได้ค่ะ และต่อมาเป็นพลังงานจากน้ำค่ะ พลังงานน้ำเป็นพลังงานหมุนเวียนที่สามารถนำกลับมาใช้ใหม่ได้ และมีประโยชน์เช่น เพื่อการชลประทาน การรักษาระดับน้ำในแม่น้ำให้ไหลลึกพอแก่การเดินเรือ และยังสามารถผลิตกระแสไฟฟ้าใช้ได้ด้วยนะคะ พลังงานจากเครื่องใช้ไฟฟ้า เอ๊ะ เครื่องใช้ไฟฟ้าในบ้านของเราให้พลังงานอะไรกันบ้างนะ พลังงานแสงสว่างได้มาจากอะไรคะ โคมไฟหรือหลอดไฟนั่นเองค่ะ แล้วพลังงานความเย็นมาจากอะไรคะเด็กๆ มาจากพัดลมหรือแอร์นั่นเองค่ะ แล้วเด็กๆคิดว่า เครื่องใช้ไฟฟ้าชนิดไหนคะ ที่ให้พลังงานที่มีเสียง ใช่แล้วค่ะ เครื่องใช้ไฟฟ้าที่มีเสียงก็คือทีวีนั่นเองค่ะ อันตรายจากไฟฟ้า สิ่งที่เด็กๆต้องระมัดระวังนะคะ เวลาใช้เครื่องใช้ไฟฟ้า เด็กๆต้องระวังไฟช็อตนะคะ ระวังสายไฟรั่วค่ะ และระวังไฟดูด เด็กๆอย่าเข้าไปใกล้ปลั๊กไฟที่ชำรุดหรือกิจกรรมในวันนี้คุณครูมอบหมายให้เด็กๆไปสำรวจเครื่องใช้ไฟฟ้าที่บ้านของตนเองมาคนละ3อย่าง และวาดภาพเครื่องใช้ไฟฟ้าด้วยสีเทียน พร้อมทั้งระบายสีและตกแต่งให้สวยงามตามจินตนาการของตนเองนะคะ
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ เด็กๆก็ได้รู้แล้วใช่ไหมคะว่าแรงและพลังงานคืออะไร เด็กๆ คะ เด็กๆ อย่าลืมทำการบ้านที่คุณครูสั่งด้วยนะคะ หลังจากที่เด็กๆทำเสร็จแล้วนะคะ ให้เด็กๆถ่ายรูป ส่งมาให้คุณครูและเพื่อนๆได้ดูกันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย